เมื่อ Marc Guehi ไม่ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลหนึ่งปีจากนี้จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อะไรที่ทำให้เกอีนั้นเลือกลิเวอร์พูลหรือจะไม่เลือกลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะมีท่าทีอย่างไรและทีมจากนอกอังกฤษที่จะสามารถยื่นข้อเสนอมาหา Marc Guehi ได้เลย ตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว สองพันยี่สิบหก นี้ รวมทั้งหมดพยายามหาให้ครบทุกมุมนำมาให้ฟังกันเพลินๆในคลิปนี้ค่ะ สรุปสถานการณ์ของ Marc Guehi ก่อนเลยนะคะ อย่างที่เราทราบกันไม่ได้ย้าย อันเนื่องมาจากว่าในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซไม่ได้กองหลังตามที่ต้องการโอลิเวอร์กลาสเนอร์สัมภาษณ์กับทุกสื่อประกาศชัดเจนว่าจริงๆไม่ได้อยากให้เกอีย้ายเลย เพราะเขาหาตัวแทนกองหลังสเปคแบบนี้มันยากมากๆนะคะ แล้วทำให้หนึ่งในนั้นเนี่ยไม่มาคืออีกอร์ชูริโอค่ะผู้เล่นจาก Brighton and Hove Albion เลือกไปอยู่กับ West Ham United แทนเพราะโอลิเวอร์กลาสเนอร์คุยเขาอย่างตรงไปตรงมา คุณมาเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเป็นกองหลังตัวสำรองอยู่แล้ว เจ้าตัวต้องการโอกาสในการลงเล่นมากกว่า เลยเลือกไปอยู่กับ West Ham United ซึ่งมันก็มีกระแสปั่นมาหลายคนบอกว่าก็กลาสเนอร์เขาวางแผนไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าไม่ได้อยากให้เกอีย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เกอียังคงอยู่กับทีมต่อไป เรื่องนี้ยุคงไม่ได้ไปแตะต้องอะไรนะคะ มันเป็นสิทธิ์ที่เขาสามารถทำได้ ซึ่งโอลิเวอร์กลาสเนอร์ถึงขั้นเดิมพันเลยค่ะว่าถ้าขาย Marc Guehi ไปให้กับลิเวอร์พูลเขาจะขอลาออก นั่นจึงทำให้สตีฟพาริชประธานสโมสรคริสตัลพาเลซนั้นไม่มีทางเลือกสุดท้ายก็ต้องเก็บ Marc Guehi ต่อไป ส่วนเกอีเนี่ยก็มีรายงานมาว่าสภาพจิตใจค่อนข้างบอบช้ำรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของสโมสรในครั้งนี้มาก ทั้งๆที่ในช่วงโค้งสุดท้ายเขายืนกรานอย่างชัดเจนว่าจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้ว ขั้นตอนตรวจร่างกายทุกอย่างทำคลิปอำลาเอาไว้เรียบร้อย ในเมื่อมติมันเป็นแบบนั้นเขาก็เลือกที่จะอยู่ต่ออย่างมืออาชีพต่อไป โอ้โห ในเกมเจออาร์เซนวิลล่ายังทำประตูใส่อยู่เลยนะคะ ก่อนในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะคำถามคือการที่คริสตัลพาเลซเนี่ยเลือกที่จะไม่รับเงินก้อน สามสิบห้า ล้านปอนด์ในตอนนี้ ถามว่ามันมีมุมที่คุ้มค่าอยู่หรือไม่ คำตอบคือมันอาจจะมีมุมที่คุ้มค่าอยู่ เมื่อคำนวณจากเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วต้องไม่ลืมนะคะ ยุ้ยเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วว่าถ้าขาย Marc Guehi ให้กับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ เชลซีจะได้ส่วนแบ่งจากตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงทำให้ตัวเลข ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านปอนด์ มันคือตัวเลขที่คริสตัลพาเลซตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะเขาจะได้น้ำได้เนื้อกันแบบเต็มๆค่ะ จาก สามสิบห้า ล้านปอนด์สมมติขายให้กับลิเวอร์พูลไปใช่ไหมคะ จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นค่ะ ซึ่งสตีฟพาริชประธานสโมสรสุดท้ายก็เลือกทำตามที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์บอกแน่นอนว่ากุนซือคนนี้เขาเก่งจริงๆนะคะ พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วไปฟุตบอลถ้วยยุโรปแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงฟรีในปีถัดไป แต่ ถ้าทีมผลงานดีจบด้วยเลขตัวเดียวในพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งไปถึงแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกนะคะแล้วได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกโอ้โหผลประโยชน์รวมมันอาจจะมากกว่าการขายเกอีในรอบนี้ก็ได้ค่ะ สมมติคำนวณเล่นๆนะ คุณจบ top สิบ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ส่วนต่างเงินรางวัลระหว่างทีม top สิบ กับทีมกลางตารางเนี่ยไปหาดูคร่าวๆมาจะต่างสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ และถ้าได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกได้รับเงินรางวัลนะคะ ได้market pool อีกราวๆสัก สิบห้าถึงสิบหก ล้านปอนด์ และถ้าได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกฤดูกาลถัดไป นั่นเข้ารอบแบ่งกลุ่มแค่เข้ารอบแบ่งกลุ่มนะ รายได้การันตีอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมตัวเลขกลมๆคร่าวๆ ผลประโยชน์จากการเก็บเกอีไว้ถ้าทำได้ตามนี้ อาจจะแตะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ มันมากกว่าการขาย ยี่สิบแปด ล้านทันทีแน่นอน และที่สำคัญตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องแบ่งให้เชลซีด้วยนะคะ ทีนี้สถานการณ์ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก งานนี้ดุเดือดแน่นอน เพราะว่ากติกากฎบอสแมนเริ่มทำงาน เนื่องจากว่านักเตะเหลือสัญญาไม่ถึง หก เดือน สโมสรต่างแดนสามารถเจรจาเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ทันที เท่าที่ไปหามานะคะ ข้อเสนอทั่วไปเนี่ยมักจะมาในรูปแบบอะไร ค่าเหนื่อยประมาณสัก หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่ะ Signing bonus ก็คือค่าเซ็นเปล่าอีกประมาณสัก แปดถึงสิบ ล้านยูโร สัญญา สี่ถึงห้า ปี แล้วก็ออปชั่นต่างๆ หรือแม้กระทั่งบางสโมสรมีการใส่เงื่อนไขการันตีตัวจริง และโบนัสในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย และแน่นอนว่าผู้ชำนาญการในการเซ็นฟรี เจ้าพ่อ free agent นั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองค่ะ ยุ้ยขอยกเคสจากเรอัลมาดริดมาแล้วกันนะคะ อย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ค่ะ เซ็นฟรีจากเชลซีไปเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบสอง ค่าเหนื่อยราวๆ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์และ signing bonus ประมาณสัก แปดถึงสิบ ล้านยูโร ดาวิด อาลาบาที่ย้ายฟรีจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่เรอัลมาดริดตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ค่าเหนื่อยราวๆ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์และ signing bonus ที่สูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโร และมิลานชคริเนียค่ะ ที่ในเคสนี้ย้ายจากอินเตอร์มิลานไปเปแอสเชในปี สองพันยี่สิบสาม ค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถามว่าทีมอื่นๆมันมีโอกาสไหมอย่างบาเยิร์นมิวนิกอย่างบาร์เซโลนาคำตอบคือมีโอกาส แต่ก็ต้องยอมรับว่าในแรงดึงดูดทั้งหมดเนี่ยเรอัลมาดริดให้ได้มากสุดไปบาร์ซ่าไม่รู้จะขึ้นทะเบียนนักเตะได้ไหมปัญหา พี เอส อาร์ ยังตึงมืออยู่เลยบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยมันไม่เท่ากับเรอัลมาดริดนั่นเองมันคือสูตรสำเร็จที่ผู้ชำนาญการด้านการเซ็นฟรี คนชอบของฟรีอย่างเรอัลมาดริดเขาชำนาญและทำได้มาแล้วหลายต่อหลายเคส และเคสที่แฟนลิเวอร์พูลจดจำมากที่สุดคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นเองจริงๆนี่จะไม่ได้สักบาทแล้วนะ จนสุดท้ายเนี่ยทางชาบีอลอนโซเลือกที่จะให้เซ็นเทรนต์ไปก่อนเพราะว่าอยากใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในการไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกก็เลยต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณสัก แปดจุดสาม ล้านปอนด์ด้วยกันนะคะ และมีรายงานล่าสุดจากเดอะเทเลกราฟมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าเรอัลมาดริดเขาจ้องจะเซ็นฟรีแน่นอน โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าหลังเนี่ยเซ็นฟรีเกอีได้โกนาเต้ไปอีก มันจะขนาดไหนเนี่ย แบ็คขวาเป็นดานี่กาบาคาว เพราะว่าเทนสำรองไง อ่ นะ นี่แค่คิดนะ แผนมาดริดเนี่ยมันช่างแจ่มแจ๋วเจิดจรัสมากๆเลยค่ะลิเวอร์พูลจะทำยังไงในมกราคม สองพันยี่สิบหก นี้ ไม่สามารถทำ pre-contract ได้อยู่ในลีกเดียวกัน สอง ทางเลือกคือยอมจ่าย สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ทันทีในเดือนมกราคม เพื่อการันตีในตัว Marc Guehi คำถามคือมันแพงไปหน่อยไหมในการที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะที่สัญญาเหลือไม่ถึง หก เดือนขนาดตอนนั้นน่ะเราก็เคยแกล้งเรียกจากมาดริดมาดริดก็เลือกที่จะรอจนเซ็นฟรีได้ตามใจ แล้วก็จ่ายอยู่ที่แค่ แปด ล้านกว่าๆเท่านั้นอย่างที่ยุ้ยได้บอกทุกคนไป ซึ่งถ้าถามสำหรับยุ้ยแพงไม่แพงเป็นสิ่งที่ตอบไม่ได้ จะตอบได้ก็ต่อเมื่อผลงานนักเตะได้ถูกพิสูจน์แล้วในสนามค่ะ และเชื่อว่าบอร์ดบริหารของเราอ่ะจะมองว่าถ้ามันคุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆ ยังไงทีมงานหลังบ้านเราเคาะแน่นอนไม่ว่าจะราคาแค่ไหนเราเห็นแล้วกับดีลอีซัก เราเห็นแล้วกับดีลฟลอเรนเวียส เราเชื่อว่าถ้าเขามองว่าเกอีคือการลงทุนที่คุ้มค่า ซื้อแน่นอนค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ทันทีในเดือนมกราคม ก็เหลือแต่เรื่องแต่การตกลงค่าเหนื่อยกับนักเตะ ลืมบอกทุกคนไป Marc Guehi วันนี้กับคริสตัลพาเลส เท่าที่ไปหาข้อมูลมาค่าเหนื่อย ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองค่ะหรืออีกหนึ่งเงื่อนไขรอฟรีในซัมเมอร์แต่นั่นคือความเสี่ยงแบบสุดๆที่อาจจะโดนปาดหน้าก็ได้ค่ะ ถามว่ามันจะมีสถานการณ์ไหนไหมที่ลิเวอร์พูลเลือกจะไม่เซ็น Marc Guehi คำตอบคือมี เช่น โกนาเต้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลต่อ หรือเลโอนี่พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดด แล้วก็สามารถมาแบบอยู่ทันกินทันใช้ให้กับสโมสร ถึงเวลานั้น Marc Guehi ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้ว ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เงินในการซื้อ Marc Guehi เราก็อาจจะเอาเงินไปทุ่มทุนในส่วนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นทายาทของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือแม้กระทั่งกองกลางตัวรับที่หลายคนบอกว่าอยากจะได้คนมาแบ่งเบางานของไรอันกาเฟนแบชอันนี้คือมกราคม สองพันยี่สิบหก นะ สมมุติถ้ามันไปถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบหก ค่ะ เกอีหมดสัญญากลายเป็นฟรีเอเย่นในวัย ยี่สิบหก ปี โอ้ยช่วงพีคเลยไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเนื้อหอมขนาดไหนลิเวอร์พูลเนี่ยตัวเต็งนะณวันนี้จากข้อมูลตัวนักเตะยังอยากมาอยู่กับลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดนี่คือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดค่าเหนื่อยโบนัสที่พูดตรงๆว่าลิเวอร์พูลสู้ยากเพราะยุ้ยอยากไปหาข้อมูลเทียบมาโดยค่าเฉลี่ยเวลาที่ลิเวอร์พูลเซ็นฟรีกับนักเตะเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่าเซ็นเปล่าก็ได้น้อยกว่าทีมอื่นค่ะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม ล้านปอนด์แต่สิ่งสำคัญคือเงื่อนไขที่ใส่เอาไว้ค่ะแรงจูงใจที่สื่อมองว่าจะมีโอกาสนั่นก็คือการการันตีตำแหน่งกัปตันทีมการการันตีบทบาทของเกอีได้ชัดเจนซึ่งยุ้ยว่าถ้าเรื่องนี้นะลิเวอร์พูลน่าจะให้ความชัดเจนได้มากกว่าเรอัลมาดริดแต่ก็ต้องแลกกันนะคะเพราะว่าสโมสรเรานี่มักจะจ่ายเงินอย่างสมเหตุสมผลอยู่เสมอค่ะส่วนบาเยิร์นบาซ่ายูเว่ก็มีข่าวว่าพร้อมเสนอสัญญาเหมือนกันส่วนในอังกฤษก็จะมีท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆเนี่ยเคยยื่นมาสักประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ช่วงมกราคม สอง พันยี่สิบห้า ก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่งานนี้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวแล้ว ไม่แน่นะ ถ้าเกิดสเปอร์ผลงานดีอ่ะเขาอาจจะไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ เพราะยุเชื่อว่าเกอีเนี่ยเป็นคนที่มองทั้งบทบาทความสำคัญในทีมนะคะ แล้วก็ค่าเหนื่อยที่อาจจะพอเหมาะพอเจาะพอดีอาจจะไม่เรียกโกงสูงมากนัก อันนี้ให้ยุ้ยเดานะ นอกจากสเปอร์สแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันมีข่าวมาช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะว่าจริงแมนซิตี้จับตาดูสถานการณ์ตรงนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมที่จะ hijack และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจ Marc Guehi ด้วยเช่นเดียวกัน โอเคในมุมพาเลสเนี่ยการเลือกเก็บเกอีไว้มันคือการเดิมพันกับอนาคตนะคะ ถ้าไปถึงอย่างที่ยูบอกไปมันก็จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่ถ้าผลงานไม่ดีเสียเกอีฟรีหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นการพลาดมหาศาลและโอลิเวอร์กลาสเนอร์ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในกุนซือเนื้อหอมด้วยเช่นเดียวกัน ใครจะไปคิดคะ ถ้าวันหนึ่งทีมใหญ่ทาบทามไปก่อนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก หรือผลงานไม่ดีแล้วพี่แกโดน get ออกไปก่อน งานนี้เกอีเกาหัวนะคะ ชีวิตถือว่าเป็นจังหวะติดหล่มเลยก็ว่าได้ กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเป็นการปิดกั้นโอกาสของเจ้าตัวเลย ชะตากรรมไม่ได้อยู่กับคริสตัลพาเลสไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่กับเรอัลมาดริดหรือทีมไหนในโลก แต่ชะตากรรมทั้งหมดขึ้นอยู่ในมือของ Marc Guehi เอง และเราจะได้รู้คำตอบกันในอีก หนึ่ง ปี หรืออาจจะเป็น หก เดือนนับจากนี้ค่ะ ทุกคนล่ะคะ คิดว่าความเป็นไปได้ในดีลนี้ที่เกิดขึ้น จะมีอะไรที่เป็นไปได้บ้าง